สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ จะมาสุ่ม skin ทันจิโร่ ที่เพิ่งเข้า ROV นะครับอันนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 แล้วมั้งเนี่ย วันนี้เราจะมา กันด้วยงบ 5,145 คูปองนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้วันที่ 2 นะ มันจะมีโปรโมชั่น ที่เติมแล้วมันจะให้เป็นคัมภีร์สีชมพูสีเขียวสีอะไรเนี่ย เราก็รับทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ไป เปิด ก่อน สีเหลืองและสีเขียว อันนี้น่าจะไปใช้กับทันจิโร่แล้วก็เซนิสึหรือเปล่าน่าจะใช่นะ สีชมพูนี่คือของใครอ่ะ ของเนซึโกะ อาจจะเป็นของ เนซึโกะอะไรนะเปิดนะก่อนเปิดให้มันหมดก่อน โว้โว้โว้ อ้าว เดี๋ยวนะ อันนี้ของเนซึโกะใช่ไหมนี่ไง3คัมภีร์แต่เราจะไม่เปิดเราจะไปเปิดของ ทันจิโร่ ทันจิโร่ มา 15 ครั้งอ่ะ ได้ฟรี15 ครั้งเลยนะ แล้วก็ น้ำเต้าฟรีอีก1 ครั้ง ลุยอ่ะ ลุยนะผมงบ 5,000 ผมขอ อย่าให้มันบานปลายนะ ล้มเหลวโอเค แล้วก็จะ เอาประวัติมาเล่นได้ใหม่นะ ทุกคนก็คงดูของช่องอื่นไปกันหมดแล้วแหละมั้ง เดี๋ยวมาดู รอบนี้ว่าผมจะเสีย กี่คูปองนะครับ กดข้ามมาเลยของฟรี อู้ได้เป็น10 ครั้งเลยนะ กดข้ามไป เดี๋ยวมาดูดิว่าของฟรีนี่มันจะ ให้หรือเปล่านะของฟรี ไม่แตกเลยวะของฟรี อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า นี่ผมเล่น ผมสุ่มตอน 11:11 น.เลยนะเนี่ย 11:11 น.เหลือ5 ครั้งสุดท้าย ไม่แตกเลยวะ ไม่แตกว่ะ แต่งหน่อยดีของฟรีเนี่ย ของฟรีนี่มันจะไม่ให้กันเลยเหรอ ฮัลโหล โอ้โห ไม่แตกเลยอะวัยรุ่น ล้มเหลวรัวๆว่ะ เอาละทีนี้ มีประวัติเยอะนะ ขอเก็บประวัติไว้ก่อนดีกว่า เก็บเกลือไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มมันก่อน 259 คูปอง 10 ครั้ง ครั้งแรก ไปครับ แตก โอ้โห ครั้งแรกก็แตกแล้วว่าวัยรุ่น เอาเรื่อง ไป ครั้งที่สอง ไม่พูดเยอะครับ โก ไม่ต้องแสดงอีก ไป ครั้งที่สองเลย โอ้โห ครั้งที่สองล้มเหลวว่ะ เรามาด้วยงบ 5,100 กว่าคูปอง ครั้งที่สามผมสำเร็จนะ ผม2ใบแล้วนะ ฟอร์มผมมาดีนะ 3 ครั้งได้2ครั้งแล้ว มาครั้งที่3ใบที่3ครับ ลุย ต่อไป ไม่รู้ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะลืมแล้ว แต่ตอนนี้เหลือ 4,000 แล้วอะ ไป แตก แตก ไอ้เหลือ 3,700 รู้สึกเหมือนคูปองไหลๆ ไป ลุย อุ้ยแตก เอาเรื่อง ตอนนี้ผมมาถึงขั้นที่3แล้วนะครับ ขอเล่นจนเหลือ 3,000 คูปองก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปสุ่มเกลือ เกลือนี่น่าจะเยอะมากๆอะ ไป ลุยทุกคน โอ้ ไม้แตก โอเค เราไปสุ่ม เกลือกันก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะ 3ใบผมใช้ไป 2,000 เกือบเกือบ 2,000 นะ อันนี้เลือกอัตโนมัติ แล้วก็กดแลก 30 ชิ้นเพื่อเล่น 10 ครั้ง ไป โกโก้ ให้มันจบ ให้มันจบ ล้มเหลว อีกสัก1ครั้ง 10 ครั้งดิ ไป โกโก้โก้โก้ แตก แตก เอาเว้ย เอาเว้ย เหลือเยอะอยู่ ไป ไป แตก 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 ไม่แตก ได้อีก8ครั้งว่ะ 8ครั้งไป 8 ครั้งก็8 ครั้งดิ ไม่แตก คราวนี้เราต้องกลับไปใช้คูปองนะ ผมเล็งเอาไว้ว่า อยากจะเหลือใบสุดท้ายสัก 2,500 คูปองนี้ น่าจะสวย แต่งหน่อยวัยรุ่น ผมอยากจบที่แค่ 5,000 คูปองอะไม่อยากให้มันเกินกว่านี้ ไป ลุย แตกเถอะ โอ้โห กดรับของก่อนแล้วกัน เหลือ 2,600 แล้ว ผ่านไปครึ่งทาง ยิ่งหลังๆมันยิ่งเริ่มได้ยากขึ้นอะ ไป หุ้ยรางวัลใหญ่แตก เอาเรื่องครับ โอ้โห เอาเรื่องครับ ผมได้ทันจิโร่นะครับ โอ้ผมขอแคปก่อนเลยครับ ผมมีคอนเทนต์แล้ว เอาเรื่องนะครับ แล้วทีนี้ผมก็โยเนียได้รับทันจิโร่โห เดี๋ยวก่อนนะ เท่ากับว่าผมใช้ไปแค่ 5,100 คูปองใช่ไหม ผมเหลือ 2,300 ใช้ไปน้อยมาก ขอคิดเลขนิดนึงได้ไหม โห ทุกคน เท่ากับว่าเราเสียไป 2,770 เองนะ โห มัน จะว่าไงดี มัน เอ้ย มันคุ้มอ่ะ ถึงแม้จะไม่ได้น้อยเหมือนคนอื่นนะ 800 900 คูปองที่เห็นในคลิปอะที่เขาดวงดีกันสุดๆอะแต่นี่ก็ 2,770 ผมคุ้มนะสำหรับผมนะ โอ้โห เฮ้ย วันนี้ lucky day ว่ะ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะ นี่เป็น อุ้ย เดี๋ยวนะ อย่างสวย อย่างเท่ เอาละ เดี๋ยวเราลากันเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
努力は日々の積み重ねだ。少しずつでいい。前に進め。